สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Car Zone ช่องสำหรับคนรักรถทุกแนวที่นี่เราจะพาคุณอัปเดตข่าวสารวงการยานยนต์แบบจุใจและวันนี้เรามากับรถคอนเซ็ปต์ไฟฟ้าสุดล้ำจาก Lotus ที่หลายคนรอคอย นี่คือ Lotus Theory 1 Lotus Theory 1 ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้า แต่มันคือการปฏิวัติแนวคิดการออกแบบรถสปอร์ตในอนาคต เส้นสายภายนอกดูล้ำยุคโฉบเฉี่ยวตามสไตล์รถแข่งจากโลกอนาคต กระจังหน้าแบบปิดลบมุมทุกส่วนที่ไม่จำเป็นไฟหน้าเลดรูปทรงแคบเฉียม รวมถึงฝากระโปรงที่เตี้ยและกระจกด้านข้างที่บางเฉียบเพื่อการลู่ลมสูงสุด สิ่งที่เด่นที่สุดคือเส้นสายรอบคันที่ดูพลิ้วไหว แต่แฝงไว้ด้วยพลังจุดเด่นของสปอยเลอร์ท้ายแบบ Active และดิฟฟิวเซอร์ขนาดใหญ่ก็ช่วยเพิ่มแรงกดอากาศ Downforce ทำให้การทรงตัวของรถนั้นมั่นคงอย่างเหลือเชื่อ แม้ยังเป็นคอนเซ็ปต์แต่ข้อมูลเบื้องต้นระบุว่ารถคันนี้จะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ All-Wheel Drive พร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะ ความแรงที่คาดการณ์คือสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาไม่ถึง 3 วินาที เร็วพอจะเทียบกับซูเปอร์คาร์ระดับท็อปของโลกเลยทีเดียว ระบบแบตเตอรี่ถูกติดตั้งไว้ใต้ท้องรถเพื่อกระจายน้ำหนักอย่างสมดุลและลดจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความเสถียรในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จเร็วแบบ Ultra Fast Charging ที่ Lotus กำลังพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน เมื่อเข้ามาดูในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความล้ำสมัยและความหรูหราไปพร้อมกัน หน้าจอกลางแบบสัมผัสเต็มระบบเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูงที่ให้ความสบายแต่ยังคงความสปอร์ตระบบ AI ที่ฝังมาในรถสามารถวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ขับขี่แล้วปรับค่าการทำงานของตัวรถให้เหมาะสมกับสภาพถนนและสไตล์การขับแบบอัตโนมัติ แม้ Lotus จะเปลี่ยนมาใช้พลังงานไฟฟ้า 100%แต่พวกเขาก็ยังไม่ทิ้งความรู้สึกแบบรถสปอร์ตอังกฤษดั้งเดิม เสียงเครื่องยนต์จำลองที่ให้ความรู้สึกเร้าใจพวงมาลัยที่ตอบสนองแม่นยำและช่วงล่างที่แน่นหนึบแบบ Lotus ยังอยู่ครบ รถคันนี้จึงไม่ใช่แค่ขับแล้วเงียบแต่มันยังให้ประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกแบบที่แฟนๆ Lotus ต้องการ ถึงแม้ Lotus Theory 1 ยังอยู่ในขั้นต้นแบบแต่ภาพรวมทั้งหมดที่เราเห็นในวันนี้สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางของ Lotus ที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคไฟฟ้าได้อย่างมั่นใจและชัดเจนว่าพวกเขาไม่ได้ลืมรากเหง้าของความเป็นรถสปอร์ตที่ขับสนุก ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดีไซน์ล้ำอนาคตเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เร้าใจ Lotus Theory 1 คือรถคันหนึ่งที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Zone แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับรถเจ๋งๆ อีกมากมายที่เราจะพามารีวิวให้คุณได้รู้ก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ